วันนี้ผมก็จะรีวิวซอนะครับ ซอของคุณ คุณคำเบ้านะครับคำเบ้าที่สั่งซื้อมาจาก อำเภอชัยบาดาลนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ซอผมทำแบบ สายซอผมจะสายสายแบบสายอย่างดีสายซอจริงๆแล้วก็จะมีลูกบิดคล้ายๆกีตาร์แล้วก็จะมีลูกบิดปลอมลูกบิดแต่ใช้บิดบิดกระชั้นชิดนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเป็นซอไฟฟ้านะครับ นะครับเป็นซอไฟฟ้า เสียงเพราะครับ ครับ นี่ครับอันนี้เป็นซอแบบเราจะสีเปล่าก็ได้จะสีไฟฟ้าก็ได้ บางบางท่านคิดว่าเออซอเอากะลามะพร้าวก็ได้นี่ไม่ใช่ครับ ถ้าซอละสีเขาเพลงจริงๆคือคือซออันนี้ครับผมได้ทำสวยมากครับ นี่นะครับ เพราะครับสวยครับนี่ครับ ครับ ได้ส่งไปของให้คุณของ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 คุณคำเบ้าครับ ตั้งเรียบร้อยนะครับตั้งซอนี่ก็ยากเหมือนกับพิณนะครับ ครับขอบคุณมากครับคุณคำเบ้าได้ส่งไปให้นะครับขอบคุณครับ